ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนที่สอง ในหัวข้อเรื่อง ทูตแห่งความจริงของพระเจ้า และเผื่อข้าพเจ้าด้วย เพื่อว่าเมื่อข้าพเจ้าพูด พระองค์จะประทานถ้อยคำแก่ข้าพเจ้า ที่จะสำแดงความล้ำลึกของข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญ เพราะข่าวประเสริฐนี้เองทำให้ข้าพเจ้าเป็นทูตที่ติดโซ่ตรวน และเพื่อข้าพเจ้าจะกล้าพูด ตามที่ข้าพเจ้าควรจะพูดนั้น เอเฟซัสบทที่หก ข้อที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พี่น้องคะ ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา เปาโลเรียกตัวเองว่าเป็นทูตของข่าวประเสริฐ คุณรู้หรือไม่ว่า เราทุกคนก็เช่นเดียวกัน เราเป็นทูตแห่งความจริงของพระเจ้า นั่นคือเราเป็นผู้ประกาศของความชอบธรรม การประกาศข่าวประเสริฐได้ถูกมอบให้แก่คุณ ตามพระบัญชาของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ทิตัสบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงสาม พี่น้องคะ เราต้องประกาศข่าวประเสริฐ นั่นคือเราต้องบอกเล่าแก่คนที่ไม่เคยได้ยิน ไม่เช่นนั้น พวกเขาก็จะไม่มีวันเชื่อ และได้รับความรอด ในโรมบทที่สิบ ข้อที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ กล่าวว่า เพราะว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด แต่พวกที่ยังไม่เชื่อในพระองค์ จะทูลขอต่อพระองค์ได้อย่างไร และ และเมื่อไม่มีผู้ประกาศ เขาจะได้ยินถึงพระองค์อย่างไร พี่น้องคะ นี่คือเหตุผลที่คุณต้องประกาศข่าวประเสริฐอย่างกระตือรือร้น ทุกวันและทุกที่ อัครทูตเปาโลถือเป็นเรื่องส่วนตัว เขากล่าวว่า ตามข่าวประเสริฐอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้า ผู้สมควรแก่การสรรเสริญ ที่ทรงมอบไว้กับข้าพเจ้านั้น หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ด เท่าที่เกี่ยวกับเขา เขาสมควรประกาศข่าวประเสริฐไปทั่วโลก แม้ว่าเขาจะต้องทำตามลำพังก็ตาม ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่า ทำไมเขาจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าจำต้องทำ และถ้าไม่ประกาศ วิบัติจะเกิดกับข้าพเจ้า หนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อที่สิบหก ไม่มีความรอดถ้าปราศจากข่าวประเสริฐ ในทีตัสบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงสาม บอกเราถึงบางสิ่งที่สวยงาม ซึ่งกล่าวว่า ซึ่งอยู่บนความหวังของชีวิตนิรันดร์ ที่พระเจ้าผู้ไม่ตรัสมุสาทรงสัญญาไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นของกาลเวลา และในเวลาที่ทรงกำหนด ก็ทรงสำแดงพระวจนะของพระองค์ ด้วยการประกาศที่ข้าพเจ้ารับมอบไว้ ตามพระบัญชาของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรา พี่น้องคะ พระเจ้าทรงสัญญาถึงชีวิตนิรันดร์ก่อนที่โลกจะเริ่มต้น และตอนนี้พระองค์ได้ทำให้พระสัญญาของพระองค์ และทำให้ชีวิตนิรันดร์มีอยู่ ผ่านทางการประกาศข่าวประเสริฐ เราได้รับการอวยพรที่ได้เป็นผู้ดูแล และผู้ถือคำสั่งของพระเจ้า พวกเขาจะไม่ได้รับข่าวประเสริฐด้วยวิธีอื่น จนกว่าเราจะประกาศแก่พวกเขา พี่น้องคะ จงทุ่มเททั้งชีวิตของคุณไปกับสิ่งนี้ เพราะว่านั่นคือทุกสิ่งที่สำคัญจริงๆ จงทำให้แน่ใจว่าข่าวประเสริฐไปถึงคนมากที่สุดที่ได้รับการเลือกไว้ให้รับในโลกของคุณ และในภูมิภาคอื่นๆ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ฉันมีชีวิตชีวาและเจิดจ้าในวิญญาณ ด้วยการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า ในฐานะทูตของพระคริสต์ในข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐกำลังไปถึงคนจำนวนมาก ที่ได้ถูกลิขิตไว้เพื่อความรอดผ่านทางฉัน พวกเขาถูกย้ายจากความมืด ไปสู่เสรีภาพแห่งพระสิริของบรรดาบุตรของพระเจ้า ฮาเลลูยา
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์